สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้ตุ๊กตาก็ กำลังจะซ่อมขาโต๊ะนะคะ โต๊ะปูน ขาโต๊ะปูนมันแตกนะคะ นี่ละเอียดเลยนะคะ นี่ค่ะ จะไปซื้อขาเปล่าๆเขาก็ไม่ขายให้ค่ะ ซ่อมเองเลยค่ะ เมื่อกี้ตุ๊กตาลืมบอกนะคะ ตุ๊กตาใช้ปูนซีเมนต์ผสมกับทรายนะคะ เอามาทำการซ่อมขาโต๊ะนะคะ ตุ๊กตาไม่ได้เป็นช่างนะคะ แต่ถ้าคิดจะทำอะไร เราต้องทำให้ได้ แล้วก็ต้องทำให้สำเร็จด้วยนะคะ เราต้องลองกันดูนะคะว่า ขาโต๊ะนี่จะสำเร็จไหมคะ และจะใช้ได้เหมือนเดิมเปล่าคะ คนเราทุกคนความพยายามเท่านั้นที่จะสำเร็จได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา มีความคิดและตั้งใจที่จะทำนะคะ เอฟ ซี ลูกสาวมาช่วยจับช่วยประคองนะคะ ตอนตอนตุ๊กตาซ่อมขาโต๊ะนะคะ ลูกสาวพูดว่าแม่นี่ใจเย็นนะ ทำได้ ตุ๊กตาอาจจะเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เพราะว่าตุ๊กตาชอบอะไรที่มันท้าทาย อะไร ที่มัน คิดว่าทำไม่ได้ เราจะต้องทำให้ได้ เราต้องพยายามทำให้ได้ค่ะ ขาโต๊ะที่แตกละเอียดหมดขนาดนี้ ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็คงทิ้งไปแล้วนะคะ แต่ตุ๊กตาความน่าเสียดาย เพราะว่า โต๊ะนั่งแผ่น แผ่นโต๊ะใหญ่ก็ยังดี ยกเว้นขาโต๊ะที่มันแตกนะคะ ถ้าเราซ่อมเราก็สามารถใช้ได้อีกนานนะคะ ตอนที่ประกอบตรงนี้นะคะ พอดี มีลูกสาวมาช่วยจับประคองไว้นะคะ แต่ว่าลืมถ่ายนะคะ ทำเสร็จแล้วแต่ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า ต้องรอดูผลงาน ให้ปูนเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาติดตามดูกันใหม่นะ ว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ และแล้ว การซ่อมขาโต๊ะวันนั้นนะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ เอามาตั้งได้แล้ว แต่ว่าจะใช้ได้กี่วันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ